ล็อกหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ล็อกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับวันนี้ ก็จะมี
เดี๋ยว
เครื่องบินที่มาประจำการ
ให้ เรียงอให้มัน
นะครับ
หน้า
ก็
กลางได้เลย
ครับ ทุกลำนี้เราได้ทำการบินมาได้หมดครบทุกลำ หลังหลังจะเป็นฮอ
ได้แชมป์ต้องใส่สายคล้องคอ
ครับก็จะมี นะครับนักบินประกอบด้วยนะครับ นั่นคือเสปานนะครับ นี่คือ น้องไม้ครับ
โอ้โหยืนอย่างกับทหารน่ะ
นี่คือ ผู้หมวด A นะครับ A หกร้อย
เอหกร้อยครับ
J นะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ร้อยน้ำตาลนะครับ
อันนี้ยังอยู่ยังไม่ปลดเกษียณนะครับ นะครับของชมรมเรานะครับ
ได้แชมป์ด้วย
เล็กๆนะครับ นะครับของชมรมเรา
บินไม่เก่งอย่างประเทศไทย
อืมอ่าเชิญครับ
ได้แชมป์
นะครับก็จะมี
นั่งครับ
อ่า
อ๋อนั่นน่ะ
ตัดคอป่ะ
เอาของเอาของเจไว้ข้างหน้าก็ได้ จะได้เห็น
นี่ก็จะเป็นการ ถ่ายรูปนะครับนักบิน
ไม่เห็นนี่บันเอาไว้ข้างนี้เลยหน้าทีเล็กเลยหน้าลำใหญ่อ่านั่นแหละ
อ่า นี่ผู้อ่านี่ประจำ ฝูงเรานะครับคือเสปาเราเป็นผู้ผลิต นะครับเครื่องบินด้วย
ลำน้ำหนึ่งผลิตเองแล้วก็
นะครับ แล้วก็เป็น
อาจารย์ดี
ผู้ผลิต
อยู่ในส่วนของ ฝูงบินนะครับ
หนึ่ง
ของล็อกหนึ่งศูนย์หนึ่ง
สอง สามครับ
อืม
เนียน
ส่งเข้ามาด้วยนะ
เป๊ะเลยอ่ะ
ส่งเข้ามาด้วยนะ
ต้องต้องต้อง
ตัวกวนก็คือนก
มัน
อืม
ต้องอ่า
อีเมล
เรามาชมใกล้ๆนะครับก็ เครื่องบินแต่ละลำนี่ ได้ทำการบินมาแล้ว นะครับชั่วโมงบินค่อนข้างจะมากพอสมควร
เหมยนี่เดิน
อ้าวตะไคร้ตัดอยู่ไหนอ่ะลมร่มแล้ว
ใต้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 เก้าอี้จ้ะใต้โต๊ะ
ลำนี้เป็นดีเอ
มาไม่ต้องยุ่งเลยไม่ต้องยุ่งเลย
สี่สิบนะครับของผมเอง
ไปสองคนนะแบ่งกัน
งอน งอนเมื่อวานมาแล้วไม่เจอ
มาแล้วไม่เจอ
เมื่อวานงอน